ต่อไปนะครับเรามาดูการแบ่งดอกนะครับ การแบ่งดอกนี้เราจะมีเกณฑ์อยู่หลายเกณฑ์นะครับ เกณฑ์แรกนะครับ เกณฑ์แรกเราจะดูโครงสร้าง 4 ส่วนใช่ไหมครับ อันแรกก็จะเป็นกลีบเลี้ยงนะครับ กลีบเลี้ยง กลีบดอกนะครับ เกสรตัวผู้นะครับเขาเรียกสตาเมน เกสรตัวเมียเขาเรียกพิทิล ถ้าเราใช้เกณฑ์ 4 เกณฑ์นี้นะครับในการแบ่งดอก เราจะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มด้วยกันนะครับ ถ้ามีโครงสร้างครบทั้ง 4 ส่วนนะครับ เราจะเรียกดอกสมบูรณ์ หรือดอกครบส่วน ภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า complete flower ถ้า complete flower เสร็จนะครับ ถ้าเป็น complete flower นะครับ จะต้องมีกลีบเลี้ยง กลีบดอก เกสรตัวผู้ เกสรตัวเมียอยู่ในดอกเดียวกัน แต่ถ้าเกิดมันไม่ครบ 4 ส่วนนะครับ ขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไปนะครับทำให้ไม่ครบ 4 ส่วน เราจะเรียกว่าดอกไม่สมบูรณ์ หรือดอกไม่ครบส่วน ภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า incomplete flower เกณฑ์แรกนะครับ เกณฑ์แรกใช้โครงสร้าง 4 ส่วนนะครับ ทีนี้มาดูเกณฑ์ที่ 2 นะครับ เกณฑ์ที่ 2 เราจะสนใจเฉพาะเกสรตัวผู้กับเกสรตัวเมียนะครับ ถ้าเกิดว่าดอกชนิดใดก็ตามนะครับ มีส่วนที่เป็นเกสรเพศผู้กับเกสรเพศเมียนะครับ อยู่ในดอกเดียวกันนะครับ ตรงนี้เราจะเรียกว่าดอกสมบูรณ์เพศ ภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า perfect flower นะครับ perfect flower ครูขอย่อตัว F นะครับ แต่ถ้าเกิดเกสรตัวผู้กับเกสรตัวเมียมันแยกกันคนละดอกนะครับ เราจะเรียกว่า imperfect flower imperfect flower นะครับ ก็คือดอกไม่สมบูรณ์เพศ อาจจะเป็นดอกเพศผู้ หรืออาจจะเป็นดอกเพศเมียนะครับ ถ้าดอกนั้นมีเฉพาะเกสรเพศผู้นะครับเขาจะเรียกว่า staminate flower ถ้ามีเฉพาะเกสรเพศเมียนะครับเขาจะเรียกว่า pistillate flower แสดงว่า staminate flower กับ pistillate flower ก็คือ imperfect flower คำว่า imperfect flower ก็คือมีเฉพาะเกสรตัวผู้ มีเฉพาะเกสรตัวเมีย แสดงว่าโครงสร้างของดอกพวกนี้นะครับ มันจะต้องไม่ครบ 4 ส่วน ก็แสดงว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ถ้ามันเป็น imperfect flower นะครับ มันเป็น imperfect flower ปั๊บ มันจะต้องเป็น incomplete นะครับ incomplete flower คำว่า incomplete flower คือไม่ครบส่วน คือไม่ครบ 4 ส่วนครับ ตรงนี้มีเกสรตัวผู้ อันนี้ก็มีเฉพาะเกสรตัวเมีย แน่นอนไม่ครบส่วน แสดงว่า imperfect flower ซึ่งประกอบไปด้วย staminate flower กับ pistillate flower มันจะต้องเป็น incomplete flower ด้วย ในทางกลับกันนะครับ ถ้าเกิดมันเป็น complete flower คำว่า complete flower คือต้องมี 4 ส่วน ถ้ามี 4 ส่วนนั้นนะครับ สตาเมนกับ pistil ก็จะต้องเป็น subset ของเขาด้วย เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเป็น complete flower มันก็จะต้องเป็น Perfect flower นะครับ perfect flower เสมอด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็น incomplete flower คำว่า incomplete flower นี้นะครับคือไม่ครบส่วน นะครับดอกไม่สมบูรณ์หรือดอกไม่ครบส่วนแต่ถ้าดอกไม่สมบูรณ์นี้นะครับ มันประกอบด้วยเกสรตัวผู้กับเกสรตัวเมียอยู่ในดอกเดียวกันมันก็อาจจะเป็น perfect flower ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ครบส่วนแต่ว่าเกสรตัวผู้กับเกสรตัวเมียไม่ได้อยู่ในดอกเดียวกันนะครับมีไม่ครบ4แล้วก็สตาเมนกับพิทิวแยกอยู่นะครับอันนี้จะกลายเป็น imperfect flower เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเป็น complete flower เมื่อไหร่ก็เป็น perfect flower เสมอแต่ถ้าเป็น incomplete flower อาจจะเป็น perfect หรือ imperfect นะครับ ถ้ามีคำว่า perfect ก็คือในดอกเดียวกันนะครับอาจจะสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์แต่มีเกสรตัวผู้กับเกสรตัวเมียอยู่ในดอกเดียวกันเราเรียกว่า perfect flower ใช่ไหมครับทีนี้ถ้าเกิด imperfect flower ก็คือดอกไม่สมบูรณ์เพศถ้าดอกไม่สมบูรณ์เพศแสดงเกสรเพศผู้กับเกสรเพศเมียจะต้องอยู่กันคนละดอก ถ้าดอกนั้นมีเฉพาะเกสรเพศผู้เราเรียก staminate flower ถ้ามีเฉพาะเกสรเพศเมียเราเรียกว่า pistillate flower แสดงว่า staminate flower กับ pistillate flower ก็คือ imperfect flower นะครับถ้าเป็น imperfect flower แสดงว่าไม่สมบูรณ์เพศขาดเพศใดเพศหนึ่งแน่นอนมันจะต้องไม่ครบ4ส่วน ถ้าอันไหนเป็น imperfect flower อันนั้นจะต้องเป็น incomplete flower ด้วยนะครับ2เกณฑ์แล้วนะครับ ทีนี้เกณฑ์ต่อไปนะครับเกณฑ์ต่อไปที่ใช้ในการแบ่งดอกนะครับเราก็จะยึดจำนวนดอกบนก้านดอกนะครับก้านดอกสมมตินี่คือก้านดอกภาษาอังกฤษเขาเรียก peduncle peduncle แปลว่าก้านชูดอกนะครับถ้าบนก้านชูดอกมีดอกดอกเดียว ตรงนี้นะครับเราจะเรียกว่าดอกเดียวเขาเรียกว่า solitary flower นะครับ คำว่าดอกเดียวก็คือบนก้านดอกมีดอกแค่ดอกเดียว แต่ถ้าเกิดบนก้านดอกนะครับ บนก้านดอก ตรงนี้ก็คือ peduncle เหมือนกันนะครับบนก้านดอกมีดอกหลายดอกครูขอเติม s นะครับ ถ้าบนก้านดอกมีดอกหลายดอกแบบนี้เขาเรียกว่าช่อดอกนะครับเขาเรียก inflorescence นะครับ inflorescence ก็คือช่อดอก คำว่าช่อดอกก็คือบนก้านชูดอก มีดอกมากกว่า1ดอก เกณฑ์ตรงนี้ก็คือใช้เกณฑ์จำนวนดอกบนก้านชูดอกนะครับ เราก็แบ่งออกเป็น2ประเภทคือดอกเดียวกับช่อดอกนะครับ solitary flower กับ inflorescence นะครับ ทีนี้เกณฑ์ต่อไปนะครับเกณฑ์ต่อไปในการแบ่งดอกนะครับ เราใช้เกณฑ์ ดูโครงสร้างนะครับโครงสร้างของกลีบดอกกับโครงสร้างของรังไข่นะครับ กลีบดอกก็เป็นส่วนหนึ่งของ ดอกไม้นะครับ รังไข่ก็เป็นส่วนหนึ่งของเกสรเพศเมียนะครับ เราใช้ตำแหน่งของรังไข่กับกลีบดอกนะครับ ในการแบ่งดอกนะครับดู สมมตินี้คือเกสรเพศเมียนะครับ เกสรเพศเมียประกอบด้วยยอดเกสร ตรงนี้คือยอดเกสรเพศเมีย อันนี้คอเกสรเพศเมีย ตรงนี้นะครับ ตรง สีน้ำเงินที่ครูชี้ตรงนี้เขาเรียกรังไข่ สมมติว่าตรงนี้กลีบดอกนะครับ กลีบดอกอยู่เหนือรังไข่ ดอกไม้นะครับที่มีกลีบดอกนะครับอยู่เหนือรังไข่ ดอกชนิดนี้เราจะเรียกว่า epigynous flower epigynous flower นะครับ epigynous flower นี้ก็คือเป็นดอกที่มีกลีบดอกเหนือรังไข่นะครับ ทีนี้รังไข่ของดอกประเภทนี้นะครับ เธอดูนะครับรังไข่ก็จะอยู่ด้านล่างล่างกลีบดอก ถ้าเราเรียกรังไข่นะครับไม่ได้เรียกดอกนะครับ เราจะเรียกว่า inferior ovary นะครับ inferior ovary อันนี้คือการเรียกรังไข่ แต่ถ้าเรียกดอกนะครับต้องเป็น epigynous flower ทีนี้ดอกอีกประเภทหนึ่งนะครับ ส่วนนี้คือ รังไข่ แต่ว่ากลีบดอกนะครับมาอยู่ใต้รังไข่ ตำแหน่งของกลีบดอกอยู่ใต้รังไข่นะครับ ดอกชนิดนี้เราจะเรียกว่า hypogynous นะครับ hypo ไปด้านล่างนะครับ hypogynous flower Hypogynous flower ก็คือตำแหน่งของกลีบดอกจะอยู่ล่างหรืออยู่ด้านล่างของรังไข่นะครับ ทีนี้ถ้าเราเรียกรังไข่นะครับ รังไข่นี้ต้องเป็นรังไข่ที่อยู่เหนือกลีบดอก ถ้าเราเรียกรังไข่นะครับ รังไข่นี้เราจะเรียกว่า superior ovary เพราะฉะนั้นเกณฑ์ในการแบ่งดอก ตอนนี้เราแบ่งออกเป็น 4 เกณฑ์แล้วใช่ไหมครับ เราลองมาดูนะครับ ครูจะสรุปให้flower flower นะครับ ถ้าเราใช้โครงสร้าง 4 ส่วน เราก็แบ่งเป็น complete กับ incomplete flower ถ้าเราใช้เกสร ตัวผู้กับเกสรตัวเมียเป็นเกณฑ์นะครับ เราก็แบ่งเป็น perfect flower กับ imperfect flower นะครับ แต่ถ้าเราใช้ จำนวนดอกบนก้านดอกนะครับจำนวนของดอกบนก้านดอก เราก็แบ่งออกเป็นดอกเดี่ยวนะครับ solitary flower กับ inflorescence ต่อไปถ้าเราใช้ตำแหน่งกลีบดอกกับรังไข่นะครับเป็นเกณฑ์ ถ้ากลีบดอกอยู่เหนือรังไข่นะครับ เราจะเรียกว่า epigynous epigynous flower epi ไปด้านบนนะครับ แสดงว่ากลีบดอกจะต้องอยู่เหนือรังไข่ แต่ถ้าเกิดตำแหน่งของกลีบดอกนะครับ มันอยู่ใต้รังไข่นะครับ ดอกชนิดนั้นเขาจะเรียกว่า hypogynous flower คลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปที่เราพูดถึงเกณฑ์ที่ใช้ในการแบ่งดอกไม้นะครับ ว่าแบ่งออกเป็น 4 เกณฑ์นะครับ เกณฑ์แรกคือโครงสร้างทั้ง 4 เกณฑ์ที่ 2 ก็ยึดเกสรเพศผู้เกสรเพศเมียก็คือสตาเมนกับพิทิล เกณฑ์ที่ 3 ก็ยึดจำนวนดอกบนก้านชูดอกนะครับ ว่ามีดอกเดียวหรือมีหลายดอก ก็จะแบ่งเป็นดอกเดี่ยวกับช่อดอกนะครับ กับอีกเกณฑ์หนึ่งเรายึดตำแหน่งรังไข่กับกลีบดอก ก็คือกลีบดอกอาจจะอยู่เหนือรังไข่ หรือกลีบดอกอาจจะอยู่ใต้รังไข่ ถ้าอยู่เหนือรังไข่เราเรียกว่า epigynous ถ้าอยู่ใต้รังไข่เราจะเรียกว่า hypogynous นะครับ หวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจนะครับ